อันที่จริง ความสามารถของเราในอันที่จะรู้เวลาตามมาตรฐานของชาวโลกมนุษย์นั้น ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องคอยกำหนดนับวันเดือนปีไว้เหมือนอย่างมนุษย์ ทั้งนี้เพราะตามปกติแล้วเราจะไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นเลย แต่ในขณะใดที่เราต้องการจะทราบก็อาจจะทราบได้ทันทีในเมื่อส่งกระแสจิตมาติดต่อกัน ตัวอย่างเช่น เมื่อเราทราบว่า ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงผู้คุ้นเคยกับเรามาแต่เดิมจะต้องผ่านเข้ามาสู่โลกทิพย์นี้เมื่อใด เรียกง่ายๆตามภาษาของชาวโลกมนุษย์ก็ว่าเขาจะต้องตายเมื่อใด แล้วเราก็สามารถจะรู้ได้ทันทีว่า ระยะเวลานั้นจวนจะมาถึงแล้วหรือยัง ทั้งนี้ขอให้ท่านทราบว่า เราไม่ได้นับเวลาคอยท่าเอาไว้ดังที่ท่านอาจจะเข้าใจเช่นนั้น หาไม่ได้เลยเรารู้ได้ว่าเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เพราะว่าเราส่งกระแสจิตไปเพื่อเห็นเหตุการณ์นั้นโดยเฉพาะ และก็รู้ได้ทันทีว่า เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใดโดยไม่ต้องกำหนดนับเวลาเลย เท่าที่ได้กล่าวมาแล้วแต่ต้นนี้ก็เป็นความรู้ความเข้าใจของข้าพเจ้าเท่าที่อยู่ในภูมินี้เท่านั้น ซึ่งหาได้เป็นความรู้ความสามารถที่สมบูรณ์อย่างใดไม่ เพราะยังมีท่านที่อยู่ในภูมิสูงกว่าข้าพเจ้าขึ้นไปอีกมากมายหลายชั้นนัก แน่นอนทีเดียว ความสามารถเหล่านั้นย่อมจะสูงกว่าข้าพเจ้ามากมายนัก เท่าที่ข้าพเจ้าทราบมาเราๆก็ปรากฏว่า ท่านเหล่านั้นสามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจน และยังสามารถกะกำหนดไว้อย่างแม่นยำอีกด้วยว่า เหตุการณ์เช่นนั้นเช่นนั้นจะเกิดขึ้นแก่ผู้ใดที่ไหนและเมื่อไร ซึ่งอำนาจที่จะเล็งเห็นเหตุการณ์ในอนาคตในระยะไกลเช่นนี้ ยังอยู่เกินวิสัยของข้าพเจ้าอย่างมากมาย ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้กระทำจิตให้ประณีตเลื่อนขึ้นไปถึงชั้นภูมินั้นได้ซะก่อนแล้ว ก็จะไม่สามารถมีญาณอันลึกซึ้งเช่นนั้นได้เป็นอันขาด อวกาศ เมื่อกล่าวถึงเรื่องอวกาศก็พอจะกล่าวได้อย่างกว้างว่า เรื่องอวกาศก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกทิพย์เหมือนกัน แต่ก็เป็นไปในลักษณะแตกต่างกันกับโลกมนุษย์ ทั้งนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับเรื่องกาลหรือเวลาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นเอง แน่นอนเหลือเกิน อวกาศจะต้องมีอยู่ในโลกทิพย์ ตัวอย่างเช่น เมื่อข้าพเจ้ายืนอยู่ที่หน้าต่างห้องชั้นบนก็จะเห็นภูมิประเทศในลักษณะต่างๆไกลออกไป ในระยะไกล ข้าพเจ้าก็จะสามารถเห็นเมืองซึ่งมีตึกรามบ้านช่องใหญ่โต นอกจากนี้ ภูมิประเทศที่เห็นโดยรอบก็เป็นเช่นเดียวกับในโลกมนุษย์ คือมีที่ราบที่ดอนแม่น้ำลำธารและป่าเขาลำเนาไม้ไม่ผิดกับในโลกมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องกินเนื้อที่เช่นเดียวกับสิ่งเหล่านี้ในโลกมนุษย์เหมือนกัน ทั้งหมดเป็นของจริงๆจับถูกต้องได้ไม่ใช่เป็นเงาเงาทับหรือซ้อนกันแต่อย่างใด ภูมิประเทศเหล่านี้จะแลเห็นได้ไกลออกไปจนสุดขอบฟ้า และนอกเหนืออาณาเขตนี้ไป ก็คงจะมีภูมิประเทศเช่นเดียวกันนี้แผ่ออกไปอีกไม่รู้สิ้นสุด ข้าพเจ้าทราบดีว่า ข้าพเจ้าสามารถจะเดินทางไปในระยะไกลแสนไกลโดยไม่มีอะไรติดขัด ระยะทางเหล่านี้กว้างขวางและยืดยาวมากกว่าระยะทางรอบโลกมนุษย์หลายต่อหลายเท่านัก แต่ระยะทางอันไกลแสนไกล และพื้นที่อันกว้างใหญ่มหาศาลเช่นนี้ ก็เป็นเพียงพื้นที่ส่วนน้อยของโลกทิพย์นี้เท่านั้นเอง ยิ่งกว่านั้น ท่านผู้ที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไป ก็ยังได้เคยบอกแก่ข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะเดินทางข้ามเขตแดนของข้าพเจ้าไปสู่ภูมิที่สูงกว่าขึ้นไปอีกก็ได้ ถ้ามีเครื่องคุ้มกันหรือมีผู้ช่วยเหลือ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า อวกาศก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้เหมือนกัน เมื่อกล่าวตามทัศนะของโลกมนุษย์ก็จะเห็นได้ว่า ภูมิอันเป็นทิพย์เช่นนี้อยู่เหนือวิสัยที่ชาวโลกมนุษย์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้ ทั้งนี้เพราะการเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนของชาวโลกมนุษย์ จะต้องอาศัยยานพาหนะในรูปต่างๆเป็นเครื่องช่วยเหลืออยู่เป็นส่วนมาก ยกตัวอย่างเช่น ในระยะทาง หนึ่งพัน ไมล์การเดินทางในโลกมนุษย์จะต้องเสียเวลามิใช่น้อย แม้จะไปโดยยานพาหนะที่เร็วที่สุดอย่างใดก็ต้องใช้เวลาบ้างไม่มากก็น้อย แต่ในโลกทิพย์นี้ ระยะทางไม่มีความหมายสำหรับพวกเราแต่อย่างใดเลย ดังที่ท่านได้เคยทราบมาแล้วว่า ณที่นี้กระแสจิตเท่านั้นที่จะครองความเป็นใหญ่อยู่โดยสมบูรณ์ สถานที่ใดๆแม้จะห่างไกลเพียงใดก็ตาม หากไม่เกินวิสัยภูมิของเราแล้ว เราก็สามารถจะนึกให้ตัวเองไปถึงที่นั้นได้ในฉับพลันโดยไม่ต้องเสียเวลาเลย ในที่นี้ความเร็วของจิตเป็นเช่นใดความเร็วของกายก็เป็นเช่นนั้น เท่าที่กล่าวมานี้ท่านคงจะเห็นได้แล้วว่า แม้อวกาศจะมีอยู่จริงเช่นเดียวกับในโลกมนุษย์ก็ตาม แต่อำนาจจิตของเราได้ก้าวขึ้นสู่เหนืออำนาจของมันเสียแล้ว ในขณะเดียวกัน การที่จะต้องใช้สิ้นเปลืองไปเกี่ยวกับอวกาศนั้น จึงเป็นอันหมดสิ้นไปด้วย ในเรื่องเช่นนี้กล่าวโดยสรุปก็คือ กาลอวกาศทั้งสองประการนี้ หากกล่าวตามทัศนะของชาวโลกมนุษย์แล้ว จะว่ามีอยู่หรือไม่มีก็ดูเหมือนว่าจะได้ทั้งสองประการ แต่สำหรับพวกเราแล้วย่อมเป็นสภาวะที่มีอยู่จริงๆโดยแท้ สิ่งที่ทำให้แตกต่างไปจากโลกมนุษย์ก็คือ เราได้ก้าวล่วงพ้นสภาวะเช่นนั้นเสียแล้วโดยสิ้นเชิง ความเป็นอยู่ของเราจึงไม่ต้องถูกจำกัดด้วยสภาวะทั้งสองนั้นแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม มีข้อสำคัญอยู่ประการหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเวลา กล่าวคือ ในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องติดต่อกับโลกมนุษย์แล้ว เราก็ถือเวลาเป็นเรื่องสำคัญเสมอ โดยเหตุที่เราเห็นการเกิดขึ้นของเรื่องนั้นๆได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เราจึงสามารถติดต่อกับโลกมนุษย์ได้ในขณะที่เหตุการณ์นั้นๆกำลังจะเกิดขึ้นพอดี โดยไม่ผิดพลาดในเรื่องเวลาแต่อย่างใด แม้ว่าเราจะไม่มีนาฬิกาหรือกำหนดนับเวลาไว้อย่างชาวโลกมนุษย์ก็ตาม ตอนที่สิบหก ความรู้สึกครั้งแรกเมื่อได้ละทิ้งกายเนื้อมาครองกายทิพย์โดยสมบูรณ์ ท่านอาจจะเคยได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับโลกทิพย์และความเป็นอยู่ของผู้ครองกายทิพย์มาแล้วเป็นอันมากก็จริง ในระหว่างนั้น กล่าวคือในระยะก่อนที่ท่านจะได้หลุดจากกายเนื้อ ซึ่งชาวโลกมนุษย์สมมติเรียกกันว่าความตายนั้น ท่านก็คงจะได้นึกฝันเอาไว้บ้างไม่มากก็น้อยว่า เมื่อขณะนั้นมาถึงเข้าจริงๆ ท่านคงจะรู้สึกเช่นนั้นเช่นนี้ต่างๆนานา แต่ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านทราบความจริงประการหนึ่งว่า ความรู้สึกเช่นนั้นเป็นเรื่องพ้นวิสัยที่จะบรรยายด้วยคำพูดหรือตัวหนังสือให้เท่าเทียมกับความจริงได้ ทั้งเป็นของลึกซึ้งและใหญ่หลวงเกินกว่าที่จะนึกฝันหรือคาดคะเนล่วงหน้าได้จริงๆ ท่านอาจจะนึกฝันไว้ล่วงหน้าเท่าใดเท่าใดก็ได้ แต่เมื่อขณะนั้นมาถึงเข้า ท่านก็จะต้องได้พบความประหลาดใจ ที่สิ่งที่ท่านนึกฝันไว้ต่างๆนานานั้นไม่เท่าเทียมกับความรู้สึกอันแท้จริงที่ท่านจะต้องประสบด้วยตนเองในขณะอันสำคัญเช่นนั้นเลย ทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาสู่โลกทิพย์แล้ว ก็จะรับรองในความจริงเช่นนี้เหมือนกันหมดว่า ความรู้จากหนังสือหรือจากการคาดคะเนนึกฝันเอานั้น ห่างไกลจากความรู้สึกที่แท้จริงอย่างเทียบกันไม่ได้เลยทีเดียว บุคคลในโลกทิพย์นั้น เมื่อกลับมาติดต่อกับชาวโลกมนุษย์ ก็มักจะรู้สึกอึดอัด ไม่ทราบว่าจะบรรยายความรู้สึกและสภาวะความเป็นอยู่ของตนให้ชาวโลกมนุษย์ฟังได้อย่างไร จึงจะสามารถให้เขาเข้าใจได้อย่างถูกต้อง หรือใกล้เคียงกับความเป็นจริงอย่างที่สุด ความรู้สึกเช่นนี้มีเหมือนเหมือนกันหมด ในเมื่อท่านเหล่านั้นพยายามจะตอบคำถามของชาวโลกมนุษย์ที่ว่า สภาวะความเป็นอยู่ของโลกทิพย์นั้นเป็นอย่างไร มนุษย์ส่วนมากติดอยู่ในคำพูดและภาษาของตน ซึ่งอันที่จริง มีสิ่งต่างๆอีกมากหลายที่ไม่สามารถจะบรรยายให้เห็นแจ้ง หรือเข้าใจได้เพียงด้านคำพูดเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโลกทิพย์ ซึ่งสำเร็จและเป็นอยู่ด้วยธาตุใจอย่างเดียวเท่านั้น ยิ่งเป็นของแสนยากที่จะนำมาบรรยายด้วยคำพูดให้ลึกซึ้งเท่าเทียมกับความเป็นจริงได้ เพราะชาวโลกมนุษย์ผู้เปรียบเหมือนกับอยู่ในบ่อน้อย เป็นผู้มีประสบการณ์อันจำกัดในวงแคบ ย่อมคิดเปรียบเทียบและนึกฝันเอาตามประสบการณ์อันแคบของตนเป็นมาตรฐาน ถึงจะบรรยายให้พิสดารอย่างไรเขาก็นึกไปไม่ถึง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาษาของโลกมนุษย์ก็จะไม่มีพอที่จะบรรยายให้แจ่มแจ้งชัดเจนได้ ดังนั้น ยิ่งบรรยายมากไป ชาวโลกมนุษย์ก็มักจะยิ่งไม่เข้าใจ และผลสุดท้ายก็เลยยิ่งไม่เชื่อหนักขึ้นอีก ตัวอย่างเช่น การบรรยายถึงความสวยงามของดอกไม้และภูมิประเทศเป็นต้น เราชาวโลกทิพย์ ผู้ซึ่งได้ผ่านเข้ามาเห็นของจริงด้วยตนเองแล้ว ก็ย่อมรู้และเห็นอย่างแจ้งชัดว่า สิ่งที่กล่าวมาแล้วนี้ มีความวิจิตรพิสดารและสวยสดงดงาม เหนือโลกมนุษย์อย่างที่จะเปรียบกันไม่ได้เลย เราอยากจะพูดให้เขาฟัง อยากจะบรรยายให้เขาเห็นจริงเหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอย่างไร จึงจะให้ได้ความหมายลึกซึ้ง ทำให้เขาเกิดมโนภาพใกล้เคียงกับความเป็นจริงได้ ผลสุดท้ายก็ต้องกล่าวแต่เพียงว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นวิจิตรพิสดารกว่าโลกมนุษย์อย่างมากมายหลายเท่า เช่นสิบเท่าบ้าง ยี่สิบเท่าบ้างเป็นต้น ซึ่งเราก็รู้ดีว่าการบรรยายเช่นนี้ไม่มีผลนัก เพราะชาวโลกมนุษย์ก็จะไม่สามารถวาดมโนภาพได้เลย ที่ว่าสิบเท่าหรือยี่สิบเท่านั้น ความจริงจะเป็นเพียงไร ที่กล่าวมานี้ก็คือตัวอย่างของส่วนที่เป็นรูปธรรม คือสิ่งที่เห็นได้จับต้องได้เท่านั้น ไม่ต้องกล่าวถึงสิ่งที่เป็นเรื่องของจิตใจโดยตรง เช่น ความรู้สึกปีติยินดีต่างๆเป็นต้น การบรรยายให้ชาวโลกมนุษย์ฟังถึงความล้ำลึกไพศาลของอารมณ์ อันบังเกิดกับจิตใจโดยเฉพาะเช่นนี้ เป็นเรื่องหมดหวังเอาจริงๆ อย่างมากเราก็ได้แต่เพียงพูดว่า ในตอนนั้นมีความปีติยินดี มีความรู้สึกเอิบอาบเป็นสุขอย่างยิ่ง หรือในทางตรงกันข้าม ถ้ากล่าวถึงอบายภูมิก็ต้องว่ามีความทุกข์ทรมานมาก ลำบากเหลือแสนเป็นต้น คำบรรยายเหล่านี้ เราชาวโลกทิพย์ผู้ได้ประสบและเห็นแจ้งแก่ใจมาแล้ว ย่อมรู้สึกว่า มันไม่มีความหมายใกล้เคียงกับความจริงแม้แต่น้อย แต่เราก็ไม่สามารถจะอธิบายให้ชาวโลกมนุษย์ทราบให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร เราก็ได้แต่ภาวนาขอให้เข้ามาเห็นด้วยตาของเขาเอง และรู้ด้วยใจของตนเองเหมือนอย่างพวกเราเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้ามักจะได้รับการซักไซ้ไล่เรียงเสมอว่า เรามีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ในขณะแรกที่เรารู้ตัวว่าได้หลุดจากกายเนื้อมาแล้ว และได้มีกายทิพย์เป็นตัวของตัวเองโดยสมบูรณ์ แน่ละ ความรู้สึกเช่นนี้สำหรับผู้ที่เคยติดอยู่กับกายเนื้อ คิดว่ากายเนื้อเป็นตัวของตัวที่แท้จริง ติดอยู่ในสันดานมาเป็นเวลานานนั้น ย่อมเป็นของที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ และยิ่งใหญ่อย่างบอกไม่ถูกทีเดียว มันคงจะมีความรู้สึกอันน่าพิศวงลึกล้ำ เหนือความรู้สึกใดๆ ที่เราได้ประสบมาในชีวิต ในสมัยที่ยังครองกายเนื้ออยู่มากนัก ในการตอบคำถามเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะลองประมวลความรู้สึกอันเกิดกับผู้อื่น เช่นของเอ็ดวินและรูธเป็นต้น มาเล่าสู่กันฟัง เป็นทำนองว่าข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของท่าน และได้ไปสัมภาษณ์คนทั้งสองมาฉะนั้น ท่านทั้งหลายคงจะทราบมาแล้วว่า เอ็ดวินกับข้าพเจ้านั้นได้เคยเป็นพระมาด้วยกัน ในสมัยที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ เอ็ดวินเองก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับโลกทิพย์หรือโลกหน้าแต่อย่างใด เมื่อข้าพเจ้าปฏิบัติทางสมาธิ ได้รับความลำบากต่างๆก็ดี ได้เกิดประสบการณ์บางอย่างในทางจิต ในระหว่างที่ปฏิบัติทางสมาธิอยู่ก็ดี เอ็ดวินก็เป็นบุคคลหนึ่งในจำนวนไม่กี่คน ที่เห็นอกเห็นใจในความลำบากของข้าพเจ้า